เมย์อ่ะเขา น่ารักมากๆมีความเป็นกาวใจให้ตลอดในระยะหลายๆปีที่ผ่านมานะคะก็ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือ เป้ยว่า คือเราอยู่ในจุดที่ ทั้งเป้ยกับพี่หนิงคือเราสองคนสบายใจกันอยู่จุดนี้อยู่แล้วอะค่ะเป้ยเชื่อว่าพี่หนิงก็คิดแบบนี้แล้วก็อย่างที่เป้ยบอกอะค่ะแบบอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแล้วก็คือความรู้สึกของเป้ยอะเป้ยยังจดจำเรื่องราวดีๆระหว่างเป้ยกับพี่หนิงตลอดเวลาฉะนั้น การที่คนเรารักกันก็ไม่ได้แปลว่าต้องอยู่ด้วยกันตลอดก็ได้เรามีความรักและหวังดีแล้วก็อยู่ในจุดนี้ก็ได้ถ้าเจอกันก็ต้องทักทายกันอยู่แล้วอะค่ะมันเป็นเรื่องปกติของคนเคยรักกันอะมันไม่มีอะไรที่มันจะต้องไม่ทักอะค่ะถ้ามีโอกาสได้เจอมันก็ต้องทักอยู่แล้วเพียงแต่ว่าณจุดนี้ทั้งเป้ยแล้วก็พี่หนิงอะเป้ยว่าทั้งสองคนเราสบายใจที่จะอยู่จุดนี้กันแล้วอะค่ะความทรงจำที่มันดีๆอะมันคือ
คนยังมีความหวังดีให้เรา
เป้ยยังจดจำเรื่องราวทุกๆอย่างได้อย่างที่พี่ๆเคยสัมภาษณ์ไป เมื่อตอน4 ปีที่แล้วเป้ยก็ยังยืนยันความรู้สึกเดิมเวลาที่เป้ยเดินออกกำลังกายผ่านหน้าบ้านพี่หนิงอะ เวลาเป้ยได้ยินเสียงพี่หนิงเป้ยก็จะยิ้มแล้วก็หัวเราะเอ็นดูมันคือมันเป็นความรู้สึกดีๆอะ ซึ่งณตอนนี้มันโอเคแล้ว ซึ่งเป้ยก็คิดว่าพี่หนิงก็คิดแบบนี้เหมือนกันค่ะ
อีกหนึ่งเรื่อง
ขอถามอีกหนึ่งเรื่องนะคะในการไลฟ์สดเหมือนกันค่ะคุณเมพิชญ์นาฏกลายเป็นประเด็นใหญ่โตเลย
กับคุณเมชนากับเพลงมาช่าแอมขึ้นมาเลยกลับมาหาเพื่อน
ไม่ใช่ คือจริงๆวันนั้น
ช็อกไหมตรงที่เพื่อนอยู่ๆก็จอยมา
ก็คือจริงๆวันนั้นน่ะมีคนมาคอมเมนต์ก่อนเมย์ก็เลยอ่านคอมเมนต์แล้วก็ เมย์ก็ตามประสาเมย์อะค่ะชอบแซวชอบเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรค่ะ
แล้วก็บอกว่าเชียร์ให้เมย์เป็นกาวใจ
คือจริงๆเมย์อ่ะเขา น่ารักมากๆมีความเป็นกาวใจให้ตลอดในระยะหลายๆปีที่ผ่านมานะคะก็ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือ เป้ยว่า คือเราอยู่ในจุดที่ ทั้งเป้ยกับพี่หนิงคือเราสองคนสบายใจกันอยู่จุดนี้อยู่แล้วอะค่ะเป้ยเชื่อว่าพี่หนิงก็คิดแบบนี้แล้วก็อย่างที่เป้ยบอกอะค่ะแบบอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแล้วก็คือความรู้สึกของเป้ยอะเป้ยยังจดจำเรื่องราวดีๆระหว่างเป้ยกับพี่หนิงตลอดเวลาฉะนั้น การที่คนเรารักกันก็ไม่ได้แปลว่าต้องอยู่ด้วยกันตลอดก็ได้เรามีความรักและหวังดีแล้วก็อยู่ในจุดนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแค่เราส่งความปรารถนาดีไปให้เป้ยว่าเท่านี้มันก็โอเคแล้วแล้วเป้ยก็คิดว่าพี่หนิงก็คิดแบบนี้เหมือนกันนะคะ
ก็รู้สึกไงบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างที่ผ่านมาหลายคนก็รู้สึกว่าอยากให้เราไปเจอกันแบบอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเจอกันก็ต้องทักทายกันอยู่แล้วอะค่ะมันเป็นเรื่องปกติของคนเคยรักกันน่ะมันไม่มีอะไรที่มันจะต้องไม่ทักอะค่ะถ้ามีโอกาสได้เจอมันก็ต้องทักอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
ทุกคนยังมีความหวังดีให้เรา
ณจุดนี้อะทั้งเป้ยแล้วก็พี่หนิงอะเป้ยว่าทั้งสองคนเราสบายใจที่จะอยู่จุดนี้กันแล้วอะค่ะ ก็ยังมีความรู้สึกดีๆที่มอบให้กัน
รู้สึกไงที่หลายคนเชียร์ให้กับกลับมาเป็นแบบว่าแก๊งนางร้ายเหมือนเดิม
บางทีก็อย่างที่บอกบางที คนรักกันไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันตลอดเนาะ
แต่มันคงมีเวลาที่แบบวนมา
เราอยู่ มันถามว่ามันจะมีเวลาที่วนมาเจอกันบ้างไหมมันต้องมีโอกาสนั้นอยู่แล้วค่ะ มันคงไม่มีทางจะไม่เจอหรอกค่ะ เนาะ
ก็เรียกว่ายัง ตัดไม่ขาดขนาดนั้น
มันคือความทรงจำที่มันดีๆอะมันคือ ก็ยังจดจำเรื่องราวทุกๆอย่างได้อย่างที่พี่ๆเคยสัมภาษณ์ไป เมื่อตอน4ปีที่แล้วเป้ยก็ยังยืนยันความรู้สึกเดิมเวลาที่เป้ยเดินออกกำลังกายผ่านหน้าบ้านพี่หนิงอะ เวลาเป้ยได้ยินเสียงพี่หนิงเป้ยก็จะยิ้มแล้วก็หัวเราะเอ็นดูมันคือมันเป็นความรู้สึกดีๆอะ ซึ่งณตอนนี้มันโอเคแล้ว ซึ่งเป้ยก็คิดว่าพี่หนิงก็คิดแบบนี้เหมือนกันค่ะฉะนั้นไม่มีอะไรนะคะ
อยากบอกอะไรที่หลายคนเชียร์อยากบอกอะไรกับแฟนๆหลายๆคนที่เชียร์
ที่เชียร์มาหลายปี
ก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะคือเป้ยสำหรับเป้ยเป้ยก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้พี่หนิงเหมือนเดิมค่ะ
มาถามเรื่องลูกชายบ้างหล่อ
ค่ะ
หล่อวันหล่อคืนนะ
ภาษีความหล่อจับละ
ราศีความหล่อแม่ต้องเตรียมห่วงแล้วปะ
ห่วงไหม กีฬาเด่นอยู่
ไม่ห่วงเลยไม่ห่วงเลยเป้ย
ปล่อยเต็มที่เลยเหรอ
อยู่ใน YouTube นะ
คือ
<laughs>
อยู่ใน YouTube ตลอดไป
อยู่ใน YouTube นะไม่ห่วงนะ
เออ มันอยู่ใน YouTube นะแม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะจริงๆห่วงลูกชายไหม
เป็นห่วงแต่ไม่หวง
เอ อ
เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าโปรดก็มีวัยที่เป็นมีเพื่อนผู้หญิงแล้ว แล้วก็เป้ยกับคุณป๊อปยังคุยกันอยู่เลยเมื่อวานก็ยังปรึกษากันแบบอะไรอย่างเงี้ยอย่างเขาไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยเราก็พาไปส่งอะไรอย่างเงี้ยคือ เป็นเพื่อนๆแล้วก็มีผู้หญิงก็ไม่ได้ไปแค่สองคน ก็
ทำไมเสียงสั่นแล้วเป็นเสียงสั่นล่ะทำไมเสียงสั่น
คือจะบอกว่าไม่ห่วงไม่ห่วงไม่ห่วงแบบนั้นเลยเรามีความรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้เราอยากให้อิสระกับลูกแล้วชีวิตมันเป็นของเขาเขาตัดสินใจได้เองทุกอย่างคือมันไม่จำเป็นต้องมีเรามาควบคุมเราคอย support ก็พอ สุดท้ายเขาอยากจะทำอะไรเราก็ต้อง support เขาเขาอยากจะเป็นเขาอยากจะคบคนนี้หรือเขาอยากจะรู้จักคนนี้เขาก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเขาเองอะค่ะ
แต่ ได้สืบไหม
เพราะด้วยความที่มีคำถามไหมว่า
ถามไทย
หน้าที่แม่มีถามอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเราจะไปตามจิกไปอะไรอย่างงี้ไม่มีค่ะ
แล้วเขาว่าไงบ้างพอจะถามเขาว่าไงบ้าง
เป้ยค่อยๆตะล่อมอะ
<laughs> ไม่กล้าถามตรงๆเหรอ
ไปถามตรงๆไม่ได้เด็กยุคนี้เราไปถามตรงๆไม่ได้ค่ะ
เออ อ่ะอย่างเช่นถามว่าอะไร
เดี๋ยวเขาจะไม่บอก
ถามว่าอะไรถามว่าอะไร
ถามว่าอย่างเช่นถามว่าอะไร
โปรดเป็นไงบ้างมีเพื่อนมีเพื่อนเพิ่มขึ้นบ้างไหม มีเพื่อนผู้หญิงก็ได้นะแม่ก็ยังมีเพื่อนผู้ชายเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยน
เออ
เขาก็เล่าให้เราฟังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป้ยมองว่ามันไม่ใช่เรื่องผิด
อืม
มีไปเลยลูกแม่ชอบ
เอ้ย
ต้องให้สกรีนเนี่ย ถ้ามีจริงๆถ้าโตขึ้นแล้วมี
โอ้โฮตอนนี้เพิ่ง10
ถ้าเกิดโตขึ้นแล้วมีอย่างเงี้ยต้องมาให้เขามาสกรีนไหม
เอาเป็นว่าเป้ยก็จะแอบมองแต่ที่สุดอะเอาจริงๆอะเป้ยตั้งเป้าเป้ยกับคุณป๊อปตั้งเป้าแล้วเราจะไม่ยุ่ง
อ่า อ่า
เราจะไม่ยุ่งเลยเราจะแบบเคารพในสิ่งที่ลูกตัดสินใจลูกเลือกไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่
แต่ก็พร้อม
แต่ใน part หนึ่งก็คือโปรดเขาค่อนข้างที่จะโตกว่าวัยกว่าอายุที่เป็นอยู่เขาก็มีความคิด
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็สเปคเขาก็ค่อนข้างจะสูงด้วย
อุ้ยอันนี้แม่รู้เหรอ
ยังไงอ่ะ
สเปคเป็นไงสเปคเป็นไง
แม่รู้เหรอ
ไหนบอกว่าไม่ไหนบอกว่าไม่ได้รู้เยอะนะแม่
<laughs> แม่
ไหนบอกว่าไม่ได้รู้เยอะ
แม่รู้เหรอแม่รู้เหรอ
อ่ะสเปคลูกมันเป็นยังไงคะ
ก็เขาบอกว่าเขาคือเป้ยเคยถามว่าเขาชอบผู้หญิงลูกครึ่งจีนหรือว่าลูกครึ่งฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่า เขาชอบแบบแม่ แต่ไอ้ที่บอกว่าสเปคสูงไม่ใช่แม่นะเขาบอกว่าเขาชอบผู้หญิงที่ดูแลตัวเองในอายุขนาดนี้แบบนี้เขาอยากได้ผู้หญิงที่ดูแลตัวเองดีอะไรอย่างเงี้ย
ว่าสวยเหมือนแม่
ก็สวยเหมือนแม่ไง
แม่ไม่ได้สวยเหมือนแม่เขาแค่แบบว่าเหมือนเขาก็จะตอบในเวลที่แบบไม่ใช่เด็กปกแบบเด็กวัยเดียวกันที่วัยเดียวกันที่เขาจะบอกว่าชอบฝรั่งชอบคนจีนอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ตอบอย่างนั้นเขาจะตอบว่าก็
เข้าใจ
advance ขึ้นไปอีกในเรื่องการดูแลตัวเอง
แสดงว่าตรงนี้มันคือเป็นความไว้ใจกับสิ่งที่เขาจะเลือกเข้ามาในชีวิตเขาเอง
เราเชื่อแล้วเราเชื่อในตัวเขาดีกว่าว่าเวลาเขาคิดเขาตัดสินใจอะไรอะ เราค่อนข้างจะแบบปลูกฝังมาดีแล้วเราค่อนข้างจะแบบ คุยกับเขามาดีอะค่ะฉะนั้นเรื่องตรงนี้เป้ยว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะมันก็ต้องเกิดแต่เราอยู่ข้างหลังเรา support เขาดีกว่าถ้าเกิดวันหนึ่งที่เขารู้สึกแบบเขาเจ็บหรือเขาไปผิดหวังอะไรมาเราก็แค่ support ความรู้สึกเขาเท่านั้นเองคนเรามันไม่มีเรื่องดีตลอดเวลาอะค่ะ มันก็ต้องมีเรื่องร้ายเข้ามาบ้างปะปนกันมันคือชีวิตคนเราซึ่งเขาจะได้เติบโตต่อไปอือฮึ
แสดงว่าในอนาคตปัญหาแม่กับแฟนลูกไม่มีปัญหาแน่นอน
อุ๊ยทำไมตี๋ทำหน้าอย่างงั้นน่ะ
ไม่กำลังช่วงนี้กำลังอินอาทิตย์นี้เหนื่อยมาก
เออเหนื่อยมาก
ก็เลยถามว่าไม่มีปัญหานี้แน่นอน
สำหรับเป้ยไม่มี สำหรับเป้ยไม่มีแน่นอนค่ะ
ซึ่ง digital footage
<chuckles>
เออ
สำหรับเป้ยไม่มีเพราะ
ยืนยันตรงนี้เลย
ว่า คือเป้ยตัดสินใจแล้วแล้วเป้ยคิดว่าสิ่งที่เป้ยคิดแล้วก็สิ่งที่คุณป๊อปคิดอะแนวทางในการเลี้ยงลูกของเราอะ เป้ยคิดว่ามันเหมาะกับเด็กยุค gen นี้อะค่ะ
ซึ่งเหมาะกับลูกเราด้วย
เหมาะกับลูกเราด้วยก็เด็ก gen นี้ไง มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละถ้าเกิดเรายิ่งไปบังคับยิ่งไปแบบนั้นไม่ได้แบบนี้ไม่ได้เขาก็ยิ่งหนีจากเราอะ ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ